สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้ Siam Channel จะมาประกาศนะครับตามหาเหรียญลักษณะดังต่อไปนี้นะครับคู่แฝดของเหรียญนี้นะครับเราจะประกาศรับซื้อของเพื่อนๆนั้นให้ราคาสูงถึง 5,000 บาทครับเพราะฉะนั้นก็เพื่อนๆนะฮะหากมีเหรียญนี้นะครับก็สามารถที่จะส่งมาประเมินราคากับทางช่อง Siam Channel ได้นะครับสังเกตดูง่ายๆครับเหรียญ5 บาทที่อยู่ในมือของท่านนั้นนะครับเนื่องจากว่านะครับมีเพื่อนๆของนักสะสมของ Siam Channel นั้นมาขอซื้อในราคา 5,000 บาท Siam Channel ไม่อยากขายนั่นเองเลยจะมาประกาศตามหานะครับให้เพื่อนๆหามาขายให้เราในราคา 5,000 บาทครับจุดความแพงเป็นอย่างไรมาชมกันครับ นี่คือเหรียญ5 บาทนะครับทั่วไปนะครับของในหลวงรัชกาลที่10องค์ปัจจุบันของเราด้านหน้านั้นจะเป็นพระบรมรูปของพระองค์ท่านนะครับจะมีข้อความว่ามหาวชิราลงกรณ์นะครับอยู่ฝั่งซ้ายมือฝั่งขวามือเขียนคำว่ารัชกาลที่10นั่นเองครับนี่คือเหรียญปกติทั่วไปจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับด้านหลังก็จะเขียนคำว่าประเทศไทยอยู่ตรงกลางมีพระปรมาภิไธยย่อของพระองค์ท่านตราสัญลักษณ์ประจำพระองค์ท่านนั่นเองนะครับของรัชกาลที่10 พ.ศ. 2562 หรือจะเป็น61ก็แล้วแต่นะครับมีคำว่า5 บาทบอกราคาเหรียญที่เราจะประกาศให้เพื่อนๆหามาขายให้นั้นเป็นลักษณะแบบนี้ครับสังเกตดูนะครับด้านหน้าก็จะเป็นเหมือนกันนะฮะแต่ว่าตรงนี้นะฮะจะเป็นรูปแบบที่โดนทับเห็นไหมครับสังเกตดูนะครับตรงนี้เกิดจากบล็อกนะฮะจากแม่พิมพ์ทับมานะครับเห็นไหมฮะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะฮะสังเกตให้ดีนะครับดูจุดให้ครบนะครับรับเงินเลยนะฮะเงินสด 5,000 บาทนะครับดูให้ครบนะฮะว่าจุดไหนที่ต้องการที่จะซื้อของเพื่อนๆนั่นเองนะครับสังเกตดูครับนี่ฮะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับ เหรียญนี้เคยรีวิวไปก่อนหน้านั้นครั้งหนึ่งแต่วันนี้มีเพื่อนๆนะฮะอยากจะแบ่งปันกับ Siam Channel ปรากฏว่าเรามีแค่เหรียญเดียวเลยประกาศซื้อให้นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆถ้าเจอก็มาขายได้เลยนะครับนี่ฮะที่เป็นแบบนี้นะครับด้านหน้าอยู่บริเวณนะครับในส่วนของขอบนั้นจะต้องเป็นปกติแบบนี้นะครับ นี่ฮะไม่ใช่เหรียญที่โดนทำมานะครับเหรียญนี้คือเกิดขึ้นจากแม่พิมพ์นะครับสังเกตดูครับขอบต้องดูดีแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะฮะระวังนิดนึงเหรียญลักษณะที่จะพูดดังต่อไปนี้มีการปลอมแปลงให้เห็นในท้องตลาดนักสะสมด้วยนะครับสังเกตดูครับแบบนี้นะครับนี่ฮะส่วนด้านหลังนั้นเป็นแบบนี้ครับสังเกตดูครับเพื่อนๆถ้าเจอนะครับถ้าเจอเหรียญนี้นะครับถ้าเป็นคู่แฝดของเหรียญนี้รับเลย 5,000 บาทครับ จุดแรกที่ควรสังเกตก็คือนะฮะบริเวณนี้จะมีจุดด้วยกันทั้งหมด3จุดเห็นไหมครับ นะฮะปกติเหรียญ5บาททั่วไปจะไม่มีจุดนะครับเห็นไหมฮะ จะไม่มีเห็นไหมครับเพื่อนๆ เนี่ยตัวนี้จะมีจุด3จุดนะฮะเหมือนกับเป็น จุดของ เหรียญ10บาทนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีเนี่ยฮะพศกลับหลังเห็นไหมครับ พศจะเป็นกลับหลังแบบนี้แล้วตรงนี้จะมีม้วนของเลข5ครับ3 จุดนะฮะ1 2 3สังเกตให้ดีฮะดูดีๆฮะ นี่ครับดูจุดสำคัญด้วยนะครับนี่ฮะมีคำว่าพศกลับหลังแบบนี้แล้วก็ตรงนี้เป็นม้วนของเลข5ก็คือนี่ฮะ3จุดนี้เป็นม้วนของเลข5นะครับเข้าใจว่าเหรียญนี้จะเป็นของปี 2555 ทับลงมาด้านหลังแบบนั่นเองนะครับเนี่ยเห็นไหมครับจะมีจุด 1 2 3 4 5 จุดนี้ฮะเป็นจุดเหมือนกับนะฮะเป็นจุดของเหรียญ10 บาทแบบนี้นะฮะเห็นไหมฮะ นี่ครับแล้วก็มีคำว่าประเทศไทยอยู่ตรงนี้กลับหลังฮะ ประกาศหาคู่แฝดนะครับเหรียญนี้นะฮะเอาแบบนี้เลยนะครับ 5,000 บาทครับผมนะฮะส่งมาขายได้เลยนะครับมีคำว่าประเทศไทยกลับหลังเห็นไหมครับ นี่ฮะอยู่ฝั่งขวามือเนี่ยนี่ฮะเพื่อนๆดูให้ดีนะครับเอาตรงจุดนี้เลยนะฮะ ถ้ามีคู่แฝดของเหรียญนี้นะฮะ Siam Channel ซื้อ 5,000 บาทครับ นี่ฮะแล้วมีม้วนขออภัยครับแล้วมีนะฮะหางของเลข5อยู่ตรงนี้2จุดเห็นไหมครับ นี่ครับแล้วมีคำว่าบาทนะฮะตรงบอใบไม้เนี่ยตรง ด้านล่างของบอใบไม้เนี่ยมาตกอยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะแล้วมีจุดด้วย1 2 3 4จุดเห็นไหมฮะถ้ามีลักษณะแบบนี้ตรงเป๊ะแบบนี้รับเงินเลย 5,000 บาทสดๆจาก Siam Channel นะครับที่เราจะประกาศรับซื้อของเพื่อนๆนะฮะด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับสังเกตดูเอาอีกครั้งหนึ่งนะฮะด้านหน้าเป็นแบบนี้นะมีโดนทับมาแบบนี้นะครับนี่ไม่ใช่คนทำนะฮะนี่คือเกิดขึ้นจากแม่พิมพ์นะครับเห็นไหมครับ แบบนี้นะครับด้านหน้าแบบนี้นะด้านหลังเป็นแบบนี้นะฮะจุดที่เราชี้ก็คือนะครับสังเกตอันนี้ก็คือมีจุดอยู่ตรงนี้4จุดนะฮะเห็นไหม1 2 3 4นะฮะแล้วก็มีคำว่าพศนะฮะพศนี่กลับหลังนะครับแล้วก็มีม้วนของเลข5อยู่3ม้วนด้วยกันนะครับพร้อมกับนะฮะมีบอใบไม้นี่เห็นไหมฮะที่หล่นมาอยู่บริเวณนี้นะครับมีเลข5ข้างล่างของเลข5นี้ล้นมาตรงนี้เห็นไหมฮะ2 3จุดเนี่ยถ้ามีลักษณะแบบนี้เป็นคู่แฝดของเหรียญนี้ครับซื้อ 5,000 บาทครับเพื่อนๆนะฮะเดี๋ยวขึ้น QR code ให้นะครับในส่วนของนะฮะที่สามารถติดต่อเรานะครับขออนุญาตขึ้น QR code ครับนี่คือ QR code ของช่อง Siam Channel ครับเพื่อนๆแอดมานะฮะถ้าเจอคู่แฝดของเหรียญที่เราประกาศตามหานี้นะครับถ้าเจอนะครับเพื่อนๆเราซื้อจริงนะฮะไม่ต้องห่วงนะฮะ 5,000 บาทได้รับแน่นอนนะครับนะฮะ QR code ขึ้นอยู่นะครับยิงไว้เลยครับเพื่อนๆแล้วขออนุญาตบอก ID Line ด้วยครับ Siam Channel 999 FC ครับนี่คือ ID ของเราแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งครับ ID นะฮะ091 016 0101 นะครับหวังว่าเพื่อนๆคงจะโชคดีนะครับเจอเหรียญแบบนี้คู่แฝดของเหรียญนี้ครับรับเงินสดจากเราได้เลยนะครับ 5,000 บาทนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็แอดแล้วก็ส่งเข้ามานะครับถ้าเจอแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าขอขอบคุณและสวัสดีครับ